สวัสดีค่ะพี่มาจากทีมมันชัยวัวชนแดนใต้นะคะเจียทำการวันนี้เราอยู่ที่สนามเชียงโคบันนาเดิมเจียทำการชนในวันที่1วันที่2ธันวานี้นะคะตัวที่ท่านเน้นที่หน้าจอนี่คือโคนินงามยอดปิจิตชัยหรือว่าธันวานะคะชิงเงินรางวัลกันที่420,000 บาทสวัสดีค่ะน้องเบ้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากทีมมันชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าน้องเบ้าเชื่ออะไรครับ
ชื่อเคลียร์ครับ
มาจากขายโคในคะน้อง
บ้านว่างครับ
ลูกบานๆน้องงัวตัวนี้ของน้องเชื่ออะไรคะ
นินามยศวิจัยเรือธันวาครับ
โคนินงามยอดปิจิตชัยหรือว่าธันวานะคะธันวาอายุกี่ปีแล้วคะน้อง
5 ปีครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะธันวานี่ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
ไม่ครับ
ไม่ใจกลองไม่ทอดดัดที่นี้นะคะวิชาต่างชนของเขาแบบไหน
เรื่อยๆไปหน้าหมาลั่งครับ
ชนเรื่อยๆไปนามาลังนะคะวันชนนี่ชายเข้าเดิมเข้าต่อ
เข้าเดิมครับ
เข้าเดิมนี่เลยนะคะมีไส้ดอนไหม
ไอ้มีบางทีครับ
มีบางที่นะคะพาเดินอยู่วันกิโลได้ดอนแบบนี้
5-6 โลครับ
5-6 โลเริ่มเบาเริ่มพ้นเลยยัง
ยังครับ
ติดโครอบนี้มาธันวาซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
100%ครับ
ถ้าก็เลยชนต่อเช้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่อยากให้น้องฟ้าถึง FC ไปติดตามกล้องธันวาสักนิดนึงค่ะ
ฟ้า FC ธันวามันจะจมจะเชียร์ด้วยครับ
ค่ะมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ค่ะให้น้องเขาไปเดินมั่วเด็กกับเบียร์ใจรับขายก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าเยี่ยมของที่ในฟ้าสมาชิกกดติดตามเป็นใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับ